หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
ไม่นะคะ
วันนี้น้องแปมมาทำอะไรเนี่ย
วันนี้หนูจะมานี้ค่ะ
หนูจะมาทำอะไรคะ
วันนี้มันจะมีน้ำตาลนะคะ
ฮะ
เค้ก
อะไรน้ำตาล
มันเป็นเค้กเลยนะคะ
เค้กเหรอโอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ยเราดูหน่อยสิน้องแปมอันนี้อะไร
เป็นยูนิคอร์นค่ะ
ไหนยูนิคอร์นดูนี่
เป็นน้ำตาลยูนิคอร์นแล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะคะ
เออ ไหนไหนน้องแปมเอามาให้ดูหน่อยสิ
นี่ ค่ะ
คืออะไรเนี่ย
เป็นยูนิคอร์น
โอ้ยูนิคอร์นเหรอ
ใช่ค่ะเป็นน้ำตาลยูนิคอร์นและมีน้ำตาลแบบนี้ด้วย
ฮะ โอ้น้ำตาลด้วย
ใช่ค่ะ
เออน้องแปม ชอบกินไหมเนี่ย
ชอบค่ะ
เหรอแล้วให้พ่อปอนกินด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
โอ้โหอันนั้นอะไรเนี่ยแปม
เค้กค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ นี่มันคือ
อันนี้มันคือมัดเมโล่เอาไว้แต่งค่ะ
ว้าวมาร์ชเมลโล่อันนี้มันสีสายรุ้งยูนิคอร์นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้
มันเป็นเจ็บผึ้งนะคะ
เก็บผึ้งเหรอ
ใช่ค่ะมาเอาไว้มัดนะคะ
เก็บผึ้งอะไรเนาะ
นี่เลยค่ะที่เป็น แบบ
มีสี
เค้ก
โอ
ครีม
นี่ค่ะ
้อะไรเนี่ย
เป็นเค้กนะคะ
มันคือ
ครีมค่ะครีม
ครีมค่ะ
โอ้โห อันนี้สีอะไรแปม
ป้าเติ้ลให้มา
เป็นสีครีมค่ะเป็น
สีอะไรเนี่ย
สีครีมค่ะ
สีครีมอันนี้ล่ะสีอะไร
สีชมพูค่ะ
สีชมพูอันนั้นล่ะ
สีม่วง
สีม่วงเหรอน้องแปมชอบสีอะไรมากที่สุด
ชอบสีอันนี้
อันนี้เป็นลูกโป่ง
โอ้โหชอบสีชมพูเหรอ
ค่ะ แบบนี้นะคะ
โอเค
นี่ค่ะ
เราจะมาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนมีอะไรบ้างเนี่ย
แบบนี้ค่ะ
อันนี้คือลูกโป่ง
ไหน
ลูกโป่งค่ะ
โอ
เอาไว้ตกแต่งหน้าเค้ก
้
เอามันกินไม่ได้นะคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันคือลูกโป่งตกแต่งหน้าเค้ก
มันกินไม่ได้ค่ะ
โอเคเรามาดูอุปกรณ์วันนี้ก่อนมีอะไรบ้างเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
มีแบบนี้ค่ะมีแบบนี้ด้วยค่ะ
โอ้ย คืออะไรล่ะ
คือที่ปาไปเอาทำเค้กค่ะเอาไว้เสียบเค้ก
เอาไปเสียบ
อ๋อไว้เสียบเค้กโอ้
ค่ะ
วันนี้อุปกรณ์เยอะแยะเลยน้องแปม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเทียน
อันนี้ล่ะอะไร เทียน
ใช่ค่ะมันเป่าไม่ได้นะคะ
ฮะ
มันเป่าไม่ได้ค่ะ
อ๋อมันเป่าไม่ได้เหรอ
เป่าได้ต้องจุดไฟก่อนไหม
ต้องจุดไฟก่อนสิเออ
ต้องจุดไฟ แล้วมันก็เป่าได้นะ
ใช่ค่ะ
ว้าวแล้วก็มีอันนี้ค่ะอะไรคะนี่
นี่
อันนี้อะไรเลย
เค้กค่ะ
เค
โอ้
กค่ะอย่ากด้ลูกอย่ากด
เป็นเค้ก
อันนี้มันคือเค้กเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช
ใช่ค่ะเอาไว้ทำแบบนี้แล้ว
่
เค้กใครเป็นคนทำ
ไว้
ป้าเติ้ลใช่ไหมคะ
อ๋อแอปเปิ้ลค่ะ
ป้าเติ้ล
<laughs> อะไรนะ
ปลาเปิ้ลค่ะ
กระเติ้ล
ปลาเปิ้ล
ป้าเติ้ลเหรอน้องแปมมองกล้องหน่อยสิ
ใช่ ป้าเติ้ล
ค่ะ
ไปสั่งได้ใช่ไหมคะ
ใช่
เอ
สั่งป้าเติ้
ค่ะ
อ
ลได้นะคะใครอยากได้
สั่งป้าเติ้ลได้
แล้วมันก็เสียบอันนี้นะคะ
โอเค อ่ะอุปกรณ์เราพร้อมยังเนี่ย
เรา
โอ้ยเมโล่
ค่ะ
พร้อมยัง
ไปมานั่งกับแม่ดีไหม
มีมัดเมโล่แบบนี้ค่ะ
เอออุปกรณ์เราพร้อมยังเนี่ย
ชาวเขา
พร้อมแล้วเราจะมาทำกันเลยนะโอเคไหม
ทำเลย
เย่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 
ก่อนนะ
อะไรเนี่ย
ดีใจไหมคะ
ว้า วอันนี้คือนี่ค่ะ ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
แบบนี้
อ่าฮะ
เป็นน้ำตาลค่ะ
อ่าฮะ
ต้องเอาไปเสียบอันนี้ค่ะถึงมันจะเห็นเรื่องจะชิมดูค่ะน่ารักเลยนะคะ มันต้องอ่ะ
มาทำไป
นี่ค่ะ
โอ้โหแล้วเราจะทำยังไงก่อนด
ต้องเอาอัน
ีเอาน้ำตาลมา ต้องเอาไอ้นี่ก่อนไหม
น้ำตาล ฮะ
ติดก่อนไหม
โอ้ใช่ใช่
เนี่ยติดขอบขอบก่อนดีไหมเอามา
เอาไว้เอายูนิคอร์นเสียบก่อนไหมแม่
เดี๋ยวก่อนค่ะใจเย็นๆลูก
ยูนิคอร์นเสียบก่อนไหมลองดูนะคะ
เดี๋ยวแม่ไปเอากรรไกรก่อนนะคะ
แปมเหรอ
เออ
ใช่
เอาหนาๆหน่อยเอากลางๆเออ
นี่เลย บีบไม่เสียนะเนี่ยไม่ต่อเนื่อง
ยังไม่เสียเลยนะ
ตัวพิมพ์ใหญ่ไปเลยค่ะ
แปม
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นใส่
เบาๆอ่ะ ไม่น่ารักอ่ะ เอเหรอ
น่ารักไหมเอสิใช่สิ
เอ้ารู้จักเหรอตัวนี้ตัวอะไรคะอันนี้ตัวอะไรคะ
P นะ
P
เออ
ใช่ P A M ต่อไป M นะคะ
M M M
โอ้ปอปอนไม่ตรงกลางเลยอะ
A อีกแล้ว
M
M
ใช่ไหมใช่ M ไหม
ใช่
โอเค
นี่ใช่ไหม
อ้าวต่อไปค่ะ
เอาตัว
อยากบีบอ่ะ
เดี๋ยว
ให้น้องบีบน้องบีบเองน้องอยาก
เอาสีชมพู
โอเค
น้องจะเอารูปอะไร
บีบสิ
สีชมพู
บีบสิ
เอาเป็นจุดวงกลมก็ได้จุด
วงกลมสิเออบีบสิ เพื่ออย่าไปขูดสิบีบเอาสีอะไร บีบเอาอะไรเอาบีบ บีบเลย
เอาเป็นรูปอะไรดีคะ
บีบบีบบีบบนนี่
เละเละเละ
บีบบีบแล้วบีบบีบมันออกบีบบีบโอเค บีบเลย
บีบไม่เป็น
ฮะ
บีบไม่ได้
นี่ไงเดี๋ยวปอนบีบให้โอเคเอาวาดเลย โอเค นั่น ปอนทำขอบนะโอเคไหมดีไหม ว้าว เราต้องมีขอบสิ
ต้องวงกลมไว้ก่อน
นี่ไงพ่อบอลทำวงกลมนี่ไง โอ้ยมันขาดเลย ไม่เซียนเลยว่ะ
ไม่เซียนเลย
ดูสิ มันขาดนะ
ทำสวยนะ
สวยไหมเนี่ย
สวย
พ่อ พ่อแค่นั้นแหละโอเค มัดเลยค่ะ
มัดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
พ่อบอยทำเป็นไหมเนี่ย
แต่งไปเถอะยังไงก็แต่งไปเถอะ
ทำเป็นสิพ่อบอลทำเป็น นี่ไง สวิง แบบนี้ไหม
เย่ ทำเสร็จยังเนี่ย เสร็จยังคะ
นี่ค่ะ
ไหนนี่ ว้าว
เป็นยังไง
เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วใช่ไหม
เค้กน้องแปม
ไปนั่งฝั่งโน้น
เทียนนะคะ
ไหน
อ๋อเดี๋ยวปักเทียนเดี๋ยวค่อยปักลูก
ปักเทียนตอน
เป่าลูก
ตอนเป่าเนาะโอเคแล้วเราจะมาดูตอนเป่าเนาะดีไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เค้กมาแล้วแปม นี่เรานี่เรา
อ้าว
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday นี่มายืนตรงนี้ยืนตรงปูนเอาน้องยืนเลยมาไม่ต้อง
You.
นี่ยืนตรงเก้าอี้เลยยืนตรงเก้าอี้เลยนี่น้องยืนตรงนี้ Happy birthday นี่มาตรงนี้ตรงนี้เพื่อนห้องเพื่อน
Happy birthday to you.
นี่ก็เพื่อนก็อยู่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เป่าแรงๆลูก
อธิษฐานยัง
เป่าอีกเป่าอีก
เป่าอีก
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 ลายกระเด็น
เอาอีก
เอาอีก เฮ้ย ลายกระเด็นแล้ว
แม่ตัดให้นะ
ลายกระเด็นแล้ว เย้ ฝากติดตามช่องแปมด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่อง Pam Natamon อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจของช่อง Pam Natamon ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เออ